สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ข้อความจากภรรยา อ่านแล้วน้ำตาไหล ภรรยาเอส กันตพงศ์กุมมือสามี พร้อมความในใจทำน้ำตาไหล คนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับเอส กันตพงศ์บำรุงรัก พระเอกพิธีกรชื่อดัง หลังเกิดอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้หนุ่มเอสก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา ล่าสุดภรรยาของหนุ่มเอส คิตตี้ คิตติน่า วิงเคอร์ ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @TheKittyWay เผยเป็นภาพกุมมือหนุ่มเอสพร้อมแคปชั่นบอกว่า We are fighting this together. Be strong, Valentina, and I need you ที่รัก เรากำลังต่อสู้ไปด้วยกัน เข้มแข็งนะ วาเลนติน่าและฉันต้องการคุณที่รัก ทางทีมงานขอภาวนาให้หนุ่มเอสฟื้นไวๆและแข็งแรงขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ